สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผม ชีวิตก็คือการเดินทาง ก็ อี พี นี้คลิปนี้ก็ต่อจาก อี พี ที่เราไปตกปลากับน้าใจมานะครับผม ที่บ้านสร้าง แก้มลิงชวดหอกหายเมื่อสักครู่นี้เอง <laughs> ก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ไม่ได้เข้าบ้านนะครับผม ออกเดินทางกันต่อครับ เราจะไปไหนกันนะป้าเล็ก
ไปไหนนะ ตรงไป
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสิบสาม
ว้ายแม่นบ่
ไม่
เงียบดีจัง
เดี๋ยวเราเปิดคลิปแบบ
ลมมาแล้ว เรามาทำอะไรที่นี่
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะป้าเล็กโหหอมมากเลยย่างหมู ยี่สิบ
สองทุ่มสี่สิบสาม
ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับ ลงคันไปเจ็ดคันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำป่าสัก หมายสวยครับผม บรรยากาศดี วันนี้มาร่วมชะตากรรมกับน้านบกับน้าอ้วนครับ ฝน น้องฝนก็มาต้อนรับ บางๆ
มีนานกก็ต้องมีฝนแล้วครับ ถ้าไม่มีฝนก็แสดงว่าไม่มีนานก
<laughs> นี่ครับน้านบครับผม เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะครับ ก่อนที่เราจะอาบน้ำนอน ก็ลงคันไว้พอประมาณ เราฟังเสียงกระดิ่งกัน ไม่ไม่ร้อนครับผม ไม่ร้อนแน่นอน
มาแบบว่ามือเปล่าใช่ไหม
<laughs> มาแบบมือเปล่าเลยครับวันนี้อาศัยท้องกับน้านบแล้วกัน
ข้าวเหนียว
มานี่มีแต่คน
โอ้โห นี่ครับผมกับข้าววันนี้
ได้
กับข้าวแล้ว กับข้าวเย็น กับข้าวราตรีครับผม
ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรกินเต็มเลยไม่มีอะไรกินแต่ของเต็มเลย
โอเคครับ กินข้าวด้วยกันครับผม ก็โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็สี่ทุ่มอีกยี่สิบนาที ก็ลงคันเสร็จตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง ยังกระดิ่งยังเงียบอยู่ครับ <laughs> ก็บรรยากาศบรรยากาศดีมากครับผม เราห้องน้ำก็สะดวกสะอาด เป็น บรรยากาศนี่ ฟินมากๆครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะครับผม ก็เช้าเราค่อยว่ากัน ประมาณสัก ตีสี่ตีห้านะปลาหมึกจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่ออีกทีนะครับ ก็ชุดนี้ก็ ถือว่า ลอง นี่ก่อน <laughs> ก็ตรงนั้นนะครับ เรากางเต็นท์นอนตรงนั้น นะครับผม ให้ชมบรรยากาศที่ แม่น้ำครับ นอน ฟินมากครับ <laughs> แค่บรรยากาศก็อิ่มแล้วครับผม ตรงนั้นนนบ นนบนอนตรงนั้นนะครับ นอนเฝ้าคัน รอฟังเสียงลอก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวนะปลาหมึกเข้านอนนะครับ วันนี้ ไปบุก ไปบุกแดดมา <laughs> ไปบุกแดดมาทั้งวันเลย เลยขอพักผ่อนก่อนครับ โอเคครับ ราตรีสวัสดิ์
กุ้งแล้วค่ะนั่นนะ
มันร่วงครับ นบผูกไว้
<laughs>
เออดีนะถูกไว้อะ
ไม่ผูกไว้ร่วงจริงนะเนาะ
โอ้โหมีไซส์มีไซส์
มีว่า
ตักป่ะ
ต้อง
กล้องมายังอ๋อ ห้ามหลับห้ามหลับ
หนักไหมอะล็อกได้ยังไงกระชังนี่ค่ะ ไฟอะ
มา
มองเห็นไหมไฟมีไหมอ่ะ
โอ้โห
พอ
เฮ้ย
พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่มาตอนดึกจริงๆ
สามทุ่มสี่สิบหกนาที
อ๋อสามทุ่มเท่าไหร่
สามทุ่มที่ไหนไม่ใช่แล้ว
สี่สิบ
ปลาอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่สามทุ่มห้าทุ่ม
ไปโทรกันแหละ
เห็นไหม โอ้ขอบคุณคร
โอ
โอ้หนึ่งคัน้ล่วงกันเหรออ๋อแสดงว่าหน้าลอกล็อก
ับ ครับ
ดีนะ ดีนะนั่นไว้
<laughs>
งั้นเซต
อ่า
โอ้โห
ได้ไหม
มาแล้ว
อืม แต้มแรกของเรานะคะ
<laughs>
<laughs> มากลางดึก
โอเค มาตอนดึก ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับผม ตีสี่กับอีกสี่สิบห้านาที ก็เดี๋ยวเราจะมาปั้นเหยื่อกันนะครับ
เอาแล้วมันเอาขึ้นไปเลยก็ได้สองพัน
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หกโมงยังนะป้าเล็ก
ตีห้ายี่สิบสี่นาที
ตีห้ายี่สิบสี่นาทีครับ ตะวันจะขึ้นฝั่งนู้นนะครับ ลงคันเสร็จแล้ว พี่พี่
ใหญ่น่าจะเข้า
ครับ ครับผมท่านผู้ชมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผม ก็ สรุปแต้มให้ชมกันครับ หมายโค้งปลารวมของน้ากิจนะครับใครที่อยากมาเดี๋ยวน้าปลาหมึกขึ้นเบอร์โทรให้ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกับน้ากิจนะครับ
นี่ครับสำหรับหมายนักกิจนะครับ เอออยู่ เอออยู่ที่ แม่น้ำป่าสักนะครับ
เสาให้
เสาให้นะครับ ก็ถ้าใครมาก็ติดต่อนักกิจได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง แล้วก็เรื่องค่าหมายยังไงก็ติดต่อสอบถามนักกิจได้เลยนะครับ ก็เป็นหมายธรรมชาติโดยเฉพาะนะครับนี่ ปลาตะโกกล้วนๆเลยครับ น่าจะมี ยี่สิบ โลได้ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องนรก Fishing Family แล้วก็ฝากน้าปลาหมึกด้วยครับ วันนี้น้าปลาหมึกเรา มาร่วมทริปกัน
<laughs> น้ำมือกับน้ำเล็ก
ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสองช่องนี้ก็ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะไปไหนก็ชวนกันไปตกเดี๋ยวทริปหน้าเราจะชวนน้าปลาหมึกไปอีก ดูที่น้าปลาหมึกจะไปไหนนะครับโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนนก Fishing Family ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ
นี่เลยครับท่านผู้ชม
เอาภาพนี้ก่อน
นอนนอน
หมายเด็ดจริงครับ
รู้แล้วเอาหลายๆลูก
กินจัด วัดกระจายเลย ตรงนี้เป็นเป็นทางทางเข้าหมายนะครับทางเข้าหมายจะประมาณนี้
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำสะอาด
ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดนะครับห้องน้ำตรงนี้ครับอาบได้ทั้งวันทั้งคืนเลย นี่ครับผมห้องน้ำ ทางทางเข้าหมายก็จะเดินเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ลงไปนิดนึงครับจะเห็นตอไม้ตรงนั้นนะครับ นั่นนะครับ นู่นนะครับก็จะเป็นทางเข้าหมายครับผม แล้วรถเราก็จะจอดใต้ร่มมะขามตรงนี้นะครับปลอดภัยแน่นอนครับผม เพราะทางเข้ามาจะมีน้องหมาเฝ้าซะ โอ้
เป็นพื้นที่ส่วนตัวเอาง่ายๆบอก
เป็นที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวครับผม
บุคคล
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเข้ามาก็ สะดวกสบาย นี่ถนนนะครับถนนใหญ่ นี่ครับ ทางเข้ามา โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับ หมายสวยๆ อย่าลืมเลือกความสะอาดครับผมขอบคุณครับ